สวัสดีครับพบกับสุลุคันลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สโมสรในลีกซาอุดิโปรลีกนะฮะ สนใจคว้าตัวนักเตะคนสำคัญของท็อตแนมสเปอร์หากพลาดคว้าตัวโมเมดซาลาห์ไปจากลิเวอร์พูลและจากการปล่อยนักเตะออกจากทีมถึง 5 คนในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซึ่งเอริกเดเออร์ อิวานเปริซิต เรนเชสยองส์ จาเฟตทังกังกาและตองกี้เอ็นดัมเบเล่ต่างย้ายออกจากทีมโดยไม่มีค่าตัวแต่คาดการณ์ว่าท็อตแนมสเปอร์จะได้รับค่าตัวจำนวนมหาศาลจากการขายเปียร์เอลิกส์ออยเบิร์กและเอเมอร์สันรอยัลในช่วงสัปดาห์นี้แต่หนึ่งในนักเตะคนสำคัญของยุคอังเก้ปอสเตโกกูอาจจะได้รับความสนใจจากอัลอิติฮัดในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันอัลอิติฮัดกำลังพิจารณาคว้าตัวซงฮึงมินมาร่วมทีมหากพลาดคว้าตัวโมซาลาห์จากลิเวอร์พูลโดยการนี้อัลอิติฮัดเคยยื่นข้อเสนอถึง 150 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวซาลาห์ในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ถูกปฏิเสธอย่างไรก็ตามมีรายงานมาว่าซาลาห์อาจจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปทำให้อัลอิติฮัดหันมาสนใจซงฮึงมินมากขึ้นแม้ว่ายังไม่ได้ติดต่อกับทางซงฮึงมินเกี่ยวกับการย้ายทีมก็ตามอัลอิติฮัดมีแผนที่จะเปิดการเจรจากับซงฮึงมินหากการคว้าตัวซาลาห์ไม่สำเร็จแต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากๆหากสเปอร์ขายกัปตันทีมของพวกเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์ซงฮึงมินดูเหมือนจะยังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญภายใต้การกุมทีมของอังเก้ปอสเตโกกูและมีรายงานว่าเขาจะไม่ย้ายออกจากทีมในปีนี้ตอนนั้นสเปอร์ยังมีออปชั่นที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่ของซนฮึงมินออกไปเพิ่มเติมอีก1ปีซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากขึ้นเรื่อยๆซนฮึงมินซึ่งถูกเพื่อนร่วมทีมท็อตแนมสเปอร์ที่เรียกว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมซึ่งทำผลงานยิง 17 ประตูและ 10 แอสซิสต์ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ปอสเตโกกูในฤดูกาลที่แล้ว ลิเวอร์พูลอาจได้โอกาสคว้าตัวเจ้าของฉายาโรลส์รอยในปี 2025 ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับยังคงให้ความสนใจในตัวลีไว โคเวลส์กองหลังดาวรุ่งของเชลซีโดยหวังว่าจะได้โอกาสเซ็นสัญญากับเขาในปี 2025 ผู้สื่อข่าวจากเบนจาคอบนะครับเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลและสโมสรอื่นอาจมีโอกาสเซ็นสัญญากับลีไว โคเวลในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 แม้ว่าเชลซีจะยังคงมั่นใจว่านักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ไม่ได้มีไว้ขายก็ตาม เดอะแอตแลนติกรายงานว่าการเสริมทัพกองหลังตัวกลางและตัวรุกริมเส้นทางฝั่งขวาถือเป็นหนึ่งในตำแหน่งสำคัญที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการเสริมทัพในช่วงหลายเดือนข้างหน้านี้ภายใต้การกุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเออร์เนอร์สล็อต โควิลนะครับเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งจะทำให้เขาอยู่กับทีมไปจนถึงปี 2029 และปฏิเสธข้อเสนอจากลิเวอร์พูลโดยเชลซียืนยันว่าไม่มีความตั้งใจที่จะขายกองหลังรายนี้ ในช่วงต้นฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ลีวาย โควิลได้ลงเล่นเป็นประจำเนื่องจากความสามารถในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่งก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บในเดือนมีนาคมและไม่ได้ลงสนามอีกเลย การที่เชลซีเซ็นสัญญากับ โตซินอาราบิโอโยอาจทำให้โอกาสของลีไวโควิลในการเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมลดลงแม้ว่าเขาจะเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของเชลซีและได้ลงเล่นภายในทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 32 เกม ฟุตบอลลอนดอนรายงานมาว่าเชลซีมีความมุ่งมั่นที่จะรั้งตัวโควิลไว้กับทีมต่อไปในฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกา เบนจาคอบให้สัมภาษณ์กับกิฟมีสปอร์ตว่าลีไวโควิลซึ่งได้รับการยกย่องจากแจ็คคูเลอร์แมวมองของนักเตะว่าเป็นกองหลังฉายาโลสรอย กำลังมองหาหลักประกันในการลงเล่นหากไม่ได้โอกาสลงเล่นดังกล่าวนี้นี่อาจจะเป็นโอกาสสำคัญสำหรับทีมอย่างลิเวอร์พูลปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งต่างก็ให้ความสนใจในตัวเขา จาคอบยืนยันว่าเชลซียังคงยืนกรานว่าลีไวโควิลซึ่งได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่ได้มีไว้ขายแม้ว่าไบเยิร์นมิวนิกได้สอบถามเกี่ยวกับกองหลังรายนี้ก็ตาม แต่มุมมองของโควิลเขาต้องการหลักประกันในการลงเล่นหากเขาไม่ได้รับมันหรือไม่มีฤดูกาลที่ดีทีมอย่างลิเวอร์พูลและ PSG ก็อาจเห็นโอกาสในปี 2005 เซ็นได้กับดีวายโควิลจากขอบกล่าวแต่ลิเวอร์พูลจะไม่ดำเนินการในตอนนี้และสโมสรเดียวที่สอบถามล่าสุดคือไบเยิร์นมิวนิกและพวกเขาจะได้รับแจ้งเช่นเดียวกับ PSG ปารีสแซงต์แชร์แมงและลิเวอร์พูลว่าผู้เล่นรายนี้จะไม่ถูกขายในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจในตัวของเจเรมี่ฟิมปงปีกทีมชาติฮอลแลนด์ของเบอร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งทำได้ 14 ประตูกับ 12 แอสซิสต์ในทุกรายการให้กับทีมในฤดูกาลนี้อีกด้วย หงส์มัวแต่ช้าปารีสแซงต์แชร์แมงต่อทุ่ม 120 ล้านยูโรคว้าเจ้าเนเวสกองกลางดาวรุ่งของเบนฟิก้ามาร่วมทัพปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสกำลังเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเพื่อคว้าตัวเจ้าเนเวสกองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงชาวโปรตุเกสในวัย 19 ปีจากทีมเบนฟิก้ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยพร้อมทุ่มเงินสูงถึง 120 ล้านยูโรซึ่งเป็นค่าสัญญาของนักเตะ เนเวสทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับเบนฟิก้าในฤดูกาลที่ผ่านมาจนกลายเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วอย่างไรก็ตามปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังมองหากองกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทัพก็พร้อมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อปิดดีลคว้าตัวเนเวสมาร่วมทีมให้ได้โดยคาดกันว่าการเจรจาจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ทั้งนี้เนเวสยังเหลือสัญญาผูกมัดกับเบนฟิก้าจนถึงปี 2028 และได้ลงเล่นกับทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่ไปแล้ว 1 เกม แอลลี่แม็คคอยอดีตนักฟุตบอลชื่อดังได้ออกมาชื่นชมจามัสมูเซล่ากองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงของไบเยิร์นมิวนิกและทีมชาติเยอรมนีว่าเป็นนักเตะระดับที่แตกต่างหลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในศึกยูโร 2024 นัดเปิดสนาม มูเซล่าในวัย 21 ปีนะครับทำงานอย่างยอดเยี่ยมในเกมที่เยอรมนีถล่มสกอตแลนด์ไป 5-1 โดยมีส่วนร่วมกับเกมรุกอย่างต่อเนื่องทั้งการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลและการทำประตู แม็กซ์คลอยกล่าวระหว่างการวิเคราะห์เกมให้กับ ITV ว่ามูเซล่าทางฝั่งซ้ายทำผลงานได้ในระดับที่แตกต่างเขาเล่นได้อย่างโดดเด่นขณะเดียวกันเอียนไรท์อดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษและอาร์เซนอลออกมาชื่นชมโมเซล่าเช่นกันโดยยกย่องว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและมีคุณภาพสูงมาก มูเซล่าถือเป็นนักเตะที่น่าหอมที่สุดในตลาดการเตะช่วงสมัยนี้โดยมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมอย่างไรก็ตามบาเยิร์นมิวนิกต้นสังกัดของมูเซล่าก็แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าต้องการรั้งตัวนักเตะรายนี้เอาไว้และกำลังพยายามเจรจาต่อที่ในทุนใหม่กับเขาอยู่อนาคตของโมซาลาห์จะเป็นอย่างไรยังคงต้องติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆคือเขาได้แสดงเห็นแล้วว่าเขามีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะระดับโลกในอนาคต อดีตกัปตันหงส์แดงเชียร์อังกฤษส่งเทนต์ลงเล่นประจำในแดนกลางลอนนี่วีแลนนะครับอดีตกัปตันทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลในยุค 90 อยากเห็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งกองกลางตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2024 เพราะมั่นใจว่าจะสร้างผลประโยชน์ให้กับเกมรุกของทีมสิงโตคำรามอังกฤษได้เป็นอย่างดี ผมอยากเห็นแกเรธ เซาธ์เกตออกสตาร์ทเทรนต์ในตำแหน่งกองกลางในฐานะตำแหน่งตัวจริงและมากกว่าในตำแหน่งแบ็คขวาเขายังมีคนอื่นที่เล่นได้ในตำแหน่งแบ็คขวาอย่างเช่นโจโกเมสผมอยากเห็นเขาลงเล่น 3-4 เกมในตำแหน่งกองกลางเพราะผมคิดว่าในเกมกระชับมิตรกับบอสเนียและเฮอร์เซเวกีนาเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเราทุกคนก็รู้ดีว่าเทนนั้นจ่ายบอลได้ดีขนาดไหนเขาจ่ายบอลได้เร็วคุณต้องมีสมาธิกับเกมสำคัญเหล่านี้และถ้าเขาสามารถจ่ายให้แฮร์รี่เคนในจังหวะสุดท้ายโดยมีฟิลโฟเดนวิ่งผ่านตรงกลางได้เขาก็ทำได้ทำให้อังกฤษได้เปรียบเล็กน้อยเทนจ่ายบอลได้เร็วกว่าคนอื่นๆผมจับตาดูอย่างใกล้ชิดเพื่อดูว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลทุกคนทำผลงานอย่างไรในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้ผมตั้งตารอคอยจะได้เห็นว่าโดมินิกโซบอสไลทำเพื่อฮังการีอย่างไรการปะทะของพวกเขากับสวิตเซอร์แลนด์เป็นเกมแรกที่ผมจะพูดถึงฮอลแลนด์ยังได้รับโอกาสที่ดีกับกัปตันทีมของเราอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ โคดี้ กัปโปและไรอัน สกาเฟนแบร์กผมคิดว่านี่เป็นทัวร์นาเมนต์แมตช์ที่น่าตื่นเต้นจริงๆนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 16 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ